โอ้ย
ลูบหัว
นี่หนูเก่งนะเนี่ย หนูกินจ้วยเก่งนะ
ดูหน้านี่อะไรอะลูก
พี่ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะอู้ มาสวยมาสวยพ่อบอกว่ามาสวย
เฮ้ยพ่อ ค่ะ
ค่ะ
โว้า
อะไรใครอะไรนะ
ใครหยวกกล้วย
เอ็นดู
เออ เหยียบแบบไม่มีใครเห็นค่ะ ไม่มีใครเห็นว่าหนูคายใยออกมา
<laughs> น้องบาลันจะได้ออกมาแบบนี้บ้างไหมคะจริงๆน่าจะมีเดินออกกำลังกายอยู่ค่ะเดี๋ยวถามพี่ควานให้แต่ว่าช่วงนี้ต้องปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ใหม่ก่อน ชุด Powerpuff Girl ต้องเข้าแล้วค่ะ
จ้วยอะลูก
สามสีเหรอ
หนูจะเอาจ้วย หนูจะเอาจ้วย ไม่มีใครเอาจ้วยหนูเลย เนี่ย
เธอมันเลิศ นี่พยายามไปกินใบกล้วยกินต้นกล้วยโชว์
หยวกกล้วย ใช่ เอเวิร์ดอยู่ไหน <laughs> นี่เหยียบเหยียบเหยียบนี่หนูจะกินโชว์ นี่ หนูกินหยวกจ้วยโชว์
ชุดงอต้องมาแล้วแหละ
<laughs> ง้อกับอะไรนะ
อยู่เลย
ง้อกับ อุ้ยโยนขึ้นละ
อุ้ย
ง้อกับอะไรนะ
ไม่ทำอะไรอยู่
ส้ม
อ๋อส้มจุกใช่ไหม
ไหนแจ็คกี้อยู่ไหน
แจ็คกี้มายัง
อ๋อ
อยู่ไหนตีโรงเรียนควานกะ
พี่ตาย ถ่ายหนูช่วย
เดี๋ยวให้พี่แจ็คมาถ่ายรูปสิ
ๆ
หาอ้วนพี่แจ็คมาถ่ายรูปอ้วนสิ
ถ่ายรูป ดูพ่อ
<laughs>
พ่อ
พี่เอกไม่ได้นั่ง
เออ
<laughs> ไม่ได้นั่งดีเลย
มานับดูว่าพี่เอกได้ลุกกี่รอบ
นับสิระหว่างจนกว่าจะจบไลฟ์พี่เอกลุกไปกี่รอบ
เฮ้ยเอ้ย moonwalk เรียกคนเดียว
อู้ดาวเพียบเลยขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะส่งมาให้กำลังใจกัน
เออ เออเออลุกอีกแล้ว <laughs> มีความสุข
ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะน้องมีนาโชว์ตัวทุกสัปดาห์เลยนะคะตั้งแต่สัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเลยเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์ใครที่อยากมาชมความน่ารักมาได้วันนี้ตั๋วหมดเร็วมากนะคะ
ใช่
เมื่อเช้า9 โมงกว่าก็คือรอบบ่าย 2เต็มแล้วนะคะเหลือรอบบ่าย 2 ครึ่ง8ที่แล้วก็8ที่สุดท้ายนะคือหมดเร็วมากแม่ไม่ถึงการแสดง้ช้างรอบแรกเลยหมดแล้วนะคะ
โอ อาจริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยมีความสุข
ไปกินโชว์สิลูกเร็ว
กินหญ้าหนูกินหญ้าโชว์แม่
มาแล้
นี่
ว
นี่พ่อก็รู้ว่าหนูชอบกินหญ้า ล้อเยง
<laughs> ไม่สนใจเลย
หยง หยงไปเลย
หลง
หยงนี่ชายของมีนา เออ นี่ชายของมีนานะ
ดูเหนียงสินะดูเหนียงสิ มุมข้างนี่ชัดมาก
มาแจ็คกี้
พ่อก็คือชีวิตคุกฝุ่นสุดๆ
เออ เฮ้ยลูบหัว
จบ อย่ายุมพ่อลูกอย่ายุมหัวพ่อนะคะ
ลูบหัวพ่อ เซ็ตผมเซ็ตผมวันนี้ผมพ่อตั้งนะหนูเช็ดให้ใหม่
เซ็ตผมให้ แม่แสนนี่บอกว่า do not disturb ค่ะอย่ารบกวน <laughs> โปรดอย่ารบกวนฉันนะคะคุณ พ่อเอกดูเหมือนง่วงค่ะได้นอนกลางวันยังคะพ่อลูก พ่อคะวันนี้น้องนอนกลางวันหรือยังคะ
วันนี้นอนแล้วครับ
นอนแล้วนอนช่วงกี่โมงเอ่ย
นอนแล้ว
นอน 11:40
11:40
11:40นอนเมินก่อนค่ะ
มานี่ ห้องแจ็คกี้มา
วันนี้นอนเกือบชั่วโมงเชียวนะจ๊ะ
โอ้
พลังชาร์จมาเต็มมาก
แจ็คกี้ จะถ่ายตรงไหน
ได้เวลาโชว์กินหญ้าแล้วแม่แม่บอกอยากไปดูมีนาจางเดี๋ยวรอเคลียร์งานก่อนนะจะบินไปจากสงขลาไปเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยยินดีต้อนรับค่ะโอ้โหใต้ขึ้นเหนือไปเลย
โอ้โหโชว์ไปเลย
สวัสดีแอดปอปอแอดจุ้ยแอดกระตุยพ่อเอกแม่แสนดี
สวัสดีค่ะ
และมีนาคนช่วยค่ะ
ขอสวยที่สุดค่ะ
โอ้โห เอ็ดเวิร์ดบอกว่าวันนี้สบายจ้าได้อยู่กับสนมทั้งหลายอย่างสบายใจไม่มีใครมาต้อน
หลุยล่ะหลุย
ลุยส์บอกว่า
เฮ้ยพ่ออิ่ม